นี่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  นี่นี่ เดี๋ยวเข้าไปด้านในไป เข้าไปด้านใน หยุดแล้วครับผมพ้น ไม่อยู่กับผมในคอกไม่อยู่เสียแล้ว ไม่อยู่เสียแล้วครับผมในคอก พอจับใส่คอกโวยวายทันทีครับผม ฝนก็โอ้อยู่ๆมาตกกับพอดีลุงเดียปลา ลูกชายนะครับไปล้างแผลอนามัยนะครับ ไม่อยู่แล้วครับ FC ในกอก สวัสดีครับผมจงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ นี่ สำหรับงานก่ออิฐนะครับไม่มีปัญหานะครับฝนแก่นี้ก็ยังทำงานได้เนาะ เตะตับลั่งไว้นะครับผมเนาะ ก็คือจบงานก่อนะครับแล้วก็นี่เตะตับลั่งไว้ครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันนะครับ ก็ที่ตับลั่งเมื่อวานที่เตะไว้พรุ่งนี้ก็จะมาก่อนะครับ เพราะว่าผักปูนเนี่ยมันเซ็ตตัวนะครับ ก็จะสลับอยู่แบบนี้นะครับผม แต่งานมันมีน้อยนะครับงานมีน้อย ก็ไม่จำเป็นต้องให้เอาคนมามากเนาะ เพราะงานน้อยถึงคนมาก อย่าไปเล่นน้ำอย่าไปเล่นน้ำ หืม หืม หืมทำไมอ่ะอิ๋วอ่ะ เออนอนไป ฝนเย็นแล้ว หืม หืม รีบมากับผมเป็นห่วงเด็กๆตะกี้ ส่งลูกชายแกหน้าบ้านนายเดินเข้าไป เลือดเชื้อครับมาตูมเที่ยวแล้วก็หายเลย อย่าไปเล่นน้ำอย่าไปเล่นน้ำแม่ครับอย่าไปเล่นน้ำ นี่ใต้ท้องรถไม่เปียกนะครับ ดูแต่ไปเล่นกันมาเปียก คือเหมือนกับของเล่นไม่ที่เขาไม่เคยเห็นนะ ดูกับตาสีฟ้า อันแน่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  แน่ไม่มีนะครับ เล็บมัดไม่มีนะครับนี่สาวน้อยอันแน่แน่ อันแน่แน่แน่สาวน้อยอันแน่ อันแน่แน่อันแน่แน่ อันแน่แน่ อันแน่แน่ กี่เล่นเนี่ยก็ออนแม่ก็ครับน่ารักแหละอ้อมแก้มแม่ก็ นู่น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 ดูไปนอน ทำไมอะน้องทำไมอะฮะทำไมอะ ฮะทำไมอะ ทำไมอะ นี่เจ้าช่วยกับปุ่มตาที่ฟ้าดูครับ จมูกปากสีชมพูเลย เนี่ย ฮะ ยิงใหญ่อะ ฮะ ยิงใหญ่ นอนยิงเล็กเด้อนอนมอง ฮะ นี่ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ขี้ออน ไอ้ขี้ออน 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 ขี้ออนนะ น้องขี้ออน มาพอได้วิ่งเก็บกล้องนะครับ ตูมเดียวลมปลาไปหมดแล้ว เฮ้ย <laughs> ยิงเล็กสุดครับผมนี่ยิงใหญ่ดูตานอนเหมือนแม่ก็เลยครับ นี่เหมือนแม่ไหมครับผม นอนง่ายโอ้น้องอ่ะเนี่ยนี่อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย น้องน่ารักอันเนี้ย เนี่ยดูฟันดิ ดูฟันดิ ฟันหล่อไหมฟันหล่อ ฟันหล่อเกี้ยวยาวเลยครับ เกี้ยวยาวเลยอันเนี้ยเดี๋ยวเกี้ยวยาวเลย เกี้ยวยาวเลย ฮะ รับแล้วครับยิงเล็ก นี่อันนั้นเกี้ยวยาวเลยครับดูดิ ทีนี้แม่ก็ไม่เอาแล้วดีๆกันตะเกียอยู่ในกอก็ไม่กับลูกก็ไม่เอาแล้วครับผม วิ่งหนีทันที <laughs> เจ็บครับผม เด็กๆเกี้ยวยาวเลยขนาดงับเล่นลงเดียก็ยังเจ็บครับ ทำไม อะทำไม อะทำไม เกี้ยวยาวเลย อันน้องเกี้ยวยาวเลยเนี่ยไปกวนเขาไปกวนเขาอะเกี้ยวยาวเลยนั่นน่ะดูครับ FC ฮะ นั่นน่ะดูเกี้ยวครับ อ๋อช็อกโก้ไปกวนน้องเหรอ ฮะ อะช็อกโก้ไปกวนเหรอ หืม หืมอะช็อกโก้ไปกวนน้องเหรอ อะอันไหนไหนไปกัดตูดเขาอีก ดูดูดู นะ เห็นไหมครับเกี้ยวยาวแล้วนะครับแต่ละตัว ทำไมอ่ะ กวนเหรอ อะ โจโก้ไปกวนน้องเหรอ ไม่ได้เนาะ หญิงเล็กกว่าแม่ ตาฝรั่ง เออ นอนบ้างตา เน่ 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 ไปกวนหญิงเล็กล่ะ อันนี้ อันนี้ อย่ามากวนลุง อันนี้ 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 เออ มันขี้อ้อนจังเว้ยตัวนี้ ฮะ นี่ ลูกสาวดีๆ มันขี้อ้อนจัง โอ้ย งับ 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 เจ็บเขี้ยว โอ้ย งับ ขี้เลย งับเจ็บเลยครับ งับเจ็บเลย น้องงับเจ็บเลย ไอ้ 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 กระดุมรถ กระดุมรถ เดี๋ยว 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 ไปนอนบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ นั่นน่ะ ดูเขี้ยว นี่ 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 อันนี้ เอาน้องโอน ไปนอนก่อน ไปเร็ว ไปนอนก่อน เอากลับให้เด็กๆ นอนนะ เด็กๆ กวน เจ็บ เรียบร้อยครับผม มีแดดอีกแล้ว เออ ตกให้ปอวัวเปียกๆ ครับผม ให้ปอได้คายครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อุตส่าห์รีบวิ่งมาดูเด็กๆ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม